ต้องค่ะ
ต่อไปนะครับผู้ชมเราไปดูอีกหนึ่งความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะครับหลังจากที่คณะรัฐมนตรีนะครับมีมตินะครับเพื่อที่จะ ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีต่างคนก็ต่างมีความรู้สึกดีใจนะครับที่รัฐบาลมีมาตรการช่วยลดค่าไฟฟ้านะครับซึ่งสร้างความพอใจเป็นอย่างมากและก็ขอบคุณที่รัฐบาลให้ความสำคัญด้านความเป็นอยู่ของประชาชนตามที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเพื่อบรรเทาให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ราคาพลังงานที่สูงขึ้นโดยช่วยเหลือแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าในกลุ่มเปราะบางประเภทบ้านที่อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือนเป็นเวลาสี่เดือนนะครับสำหรับเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมโดยกำหนดให้เป็นส่วนลดค่าไฟฟ้าก่อนการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มให้ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนได้ส่วนลดค่าไฟจำนวน เก้าสิบสองจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยและก็ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าระหว่าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสามร้อย หน่วยต่อเดือนได้ส่วนลดค่าไฟจำนวน หกสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ สตางค์ต่อหน่วยนั้นสร้างความพึงพอใจกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นอย่างมากนะครับและก็ขอบคุณรัฐบาลที่เล็งเห็นถึงความสำคัญถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนที่ช่วยลดค่าไฟฟ้าทำให้สามารถนำเงินส่วนนี้ไปใช้จ่ายเป็นค่าครองชีพด้านอื่นๆได้มากขึ้นครับ
ก็รู้สึกดีใจที่รัฐบาลได้เข้ามาช่วยตรงนี้นะ เกี่ยวกับค่าไฟเพราะว่าปกติค่าไฟของเราก็ตอนนี้อากาศมันร้อน พอรัฐบาลเข้ามาช่วยตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมาช่วยลดภาระให้เราตรงนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ปกติค่าไฟก็จะจะอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทค่ะ แล้วก็มันก็จะขึ้นมาพอหน้าร้อนก็ขึ้นมา แล้วก็ตอนนี้ก็ตกอยู่ที่สี่ห้าร้อยใช่ไหมคะ พอรัฐบาลเข้ามาช่วยเราตรงนี้ ในส่วนนั้นก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนโดยตรงเลย